คนให้มีความสุข อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับ ก็ต้องกล่าวเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมเจริญเติบโตให้มันเป็นที่กำหนดเขตพื้นที่สำหรับรักษาพันธุ์สัตว์น้ำกิจกรรมในวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ให้กับพี่น้องประชาชนและก็เลยได้
ในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องใน
ตกมาแบบกระหน่ำลงมาเลยแล้งก็แล้งจัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ทางกำนันพุกมาเร็ว
ผมไหมครับผมหมอน่าอันนี้จะได้บุญนะ
แล้วมีเรือช่วยครับ
เราถือไว้คนละถุงรอไว้ก่อน